สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้จอยก็มีแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 1 เดือน 9 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 1 เดือน 9เราก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ 16 เดือน 8 2564 กันก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าแนวทางรัฐบาลไทยจ้า2ตัวบนล่างวันที่ 16 เป็นเถื่อแรกเป็นคลิปแรกจ้ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งผลสรุปกันจ้ะ0 4 6 7 5 0 0 4 6 7 5 0 2ตัวล่างก็คือ23นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า23น้องจอยรุดไปเนาะจ๊ะเนาะ น้องจอยมาเข่า50 50นี่น้องจอยมาเข่าตัวกับ05จ้ะพี่น้องจ๋า2ตัวบนเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับจ้าพี่น้องจ๋าน้องจอยเข่า2ตัวบน50นะจ๊ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ๊ะเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 เป็นคลิปแรกของน้องจอยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าน้องจอยก็เข้าไป2ตัวบน50น้องจอยเข้าตัวกลับเดี๋ยวเรามาต่อกันของวันที่ 1 เดือนเก้ากันเลยเนาะจ๊ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทย2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋าสุดนี้น้องจอยให้3ตัวพร้อมนะจ๊ะเนาะแต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแนวทางกสิมีเข่ามีรุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวเจาะกันจ้ารัฐบาลไทย2ตัวบนล่าง3ตัว35 35จ้ะ38 42 46 52 58 62 68 73 75เดี๋ยวมาเบิ่ง3ตัวกันเนาะจ้ะ น้องจอยก็ลืมเขียนตัวนี้5 3 5 6 7 3 3 8 2จ้าสำหรับ3ตัวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้า35 46 58 68ส่วน3ตัว3ตัวน้องจอยชอบตัวนี้เลยจ้ะ673จ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า